สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่สวนลำไยในจังหวัดลพบุรีนะคะ หลายคนคงไม่น่าเชื่อว่ามีสวนลำไยในจังหวัดลพบุรีด้วย
สวนลำ
ตรงนี้เป็นอำเภอโคกสำโรง เราอยู่ที่สวนอะไรคะคุณป้าคะ
สวนลำไยป้าบัวทองค่ะ
คนไหนคือป้าบัวทองคะ
คนที่ถ่ายรูปกับผอ.นี่แหละค่ะ
อันนี้คือป้าบัวทองนะคะ
<laughs> ป้าบัวทองตัวจริงค่ะ
ตัวจริงนะคะ เป็นที่รู้จักกันในจังหวัดลพบุรีว่าสวนของป้ามีลำไยอร่อยหวานไม่ต้องไปทางจังหวัดอื่นแล้วล่ะค่ะ
จ้า จ้า
เนื้อที่เท่าไหร่คะคุณป้าคะ
ตรงนี้15 ไร่ค่ะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่ง5 ไร่ก็รวมเป็น20 ไร่ค่ะ
เรามีผลผลิตลำไยมานานหรือยังคะ
โอ้ผลผลิตได้10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีเท่ากับอายุคุณย่าเลย
จ้ะ <laughs>
<laughs> คุณย่าค่ะแล้วอะไรเนี่ยสวนลำไยเราเนี่ยคนเริ่มรู้จักมานานหรือยัง
ในราว3 ปีค่ะ นอกนั้นก็คือไปขายเอง
เราไปขายเองมีคนมาซื้อในสวนไหมคะ
จ้ะ คนมาซื้อในสวน3 ปีนี้แล้วค่ะเนี่ยปีที่ 4ดีมากมากเลยค่ะ
เหรอคะดีไหมดีไหม นักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อไหม
มาค่ะ
มีมาชมไหมคะ
ค่ะมีพวกมันเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอสนับสนุนนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทททด้วย
ทททด้วย
ค่ะจะถามคุณป้าว่าแล้ว ลำไยเป็นพันธุ์อะไร
พันอีดอค่ะ
พันธุ์อีดอได้หลายคนรู้จักว่าพันธุ์อีดอนี่เป็นรสชาติดีไม่แฉะน้ำนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมมากเลยจริงๆแล้วก็ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาในสวนคุณป้าบัวทองยินดีไหมคะ
จ้ะ ยินดีค่ะ
ราคาที่ขายในสวนกับราคาที่ไปขายข้างนอกเท่ากันไหมคะ
ก็ถ้าขายปลีกก็ราคาหนึ่งถ้าขายส่งก็ราคาหนึ่งค่ะ
เหรอคะถ้ามาขายในสวนเนี่ยมาซื้อในสวนเราลดราคาอีกด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ถ้าเอา10 โลขึ้นไปก็ลดราคาให้ค่ะถ้าไม่ถึง10
ค่ะ
โลก็ราคาเดิมค่ะ
ค่ะป้ายินดีต้อนรับป้าจ๋าบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยสิมาจะไม่ได้มาถูกบอกเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมคะไม่รำคาญนะเอาบอกเบอร์หน่อยติดต่อได้ยังไงหนูถือเองหนูถือเองเยอะ
จ้ะ ค่ะโอ้ 0801065266 นะคะ สวนลำไยป้าบัวทองอยู่ที่บ้านห้วยโป่งตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะ
ค่ะเนี่ยตัวจริงเสียงจริง
เข้ามาที่ประตูโขงเข้าวัดเขาวงพระจันทร์นะคะประมาณ2 กิโลแล้วก็เลี้ยวขวามา
ค่ะ
ตามถนนคอนกรีตเลี้ยวขวามาตลอดถึงไร่เลยค่ะ
ค่ะก็จำง่ายๆทางเข้าวัดเขาวงพระจันทร์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลพบุรีนะคะนอกจากวัดเขาวงพระจันทร์แล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรดีๆมีค่าแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างป้าบัวทองคนนี้
ค่ะ
มากันนะคะมาเที่ยวกันนะคะป้าบัวทองอยากฝากอะไรไหม
ค่ะ อยากให้เข้ามาเที่ยวมาชมให้มาอุดหนุนป้าหน่อย
จ้ะ ค่ะ
แล้วปีนี้อยากให้คนมากินลำไย แข่งกับค้างคาวค่ะ
อ๋อเหรอคะตอนนี้
ค้างคาวแย่ง
สู้ไม่ไหวแล้วสู้ไหวไหม
สู้ไม่ไหวแล้ว
นะคะ
ตอนนี้จะสู้ไม่ไหวแล้วทั้งตะข่ายทั้งไฟฟ้าก็ยังเอาไม่ไหวค่ะ
โอเค โอ้โห ค่ะมาช่วยเกษตรกรกันนะคะป้าก็เหนื่อยนะคะสร้าง ผลผลิตดีๆมาก็ไม่ทันกับค้างคาวนั่นเราต้องมาช่วยกันกินแย่งกับค้างคาวค่ะ
แย่งกันค่ะ
เราจะซื้อได้ถึงเมื่อไหร่คะเนี่ยเผื่อว่าใครจะตามมาภายในเดือนไหนหรือว่าเมื่อไหร่จะหมด
โอ้ยจะหมดปีใหม่นี่แหละถ้ามาไวๆเนี่ยถ้ามาเยอะอ่ะ
จ้ะ
ปีนี้ผลผลิตอ่ะมันสู้ค้างคาวไม่ไหว
โอเค
คืนหนึ่งกินตั้งเยอะเลย
จริงๆเป็นปัญหาเดียวกับหลายๆสวนลำไยนะคะเพราะที่หลายๆแห่งก็บอกว่าเนี่ยค่ะมีเราสู้ลำไยสู้กับค้างคาวไม่ได้
จ้ะ
ก็ต้องมาช่วยเกษตรกรกันให้กำลังใจภายในปีใหม่ในช่วงปีใหม่นี้วันหยุดยังพอมาได้นะคะ
มาได้ค่ะ
ยังไงติดต่อทางโทรศัพท์ที่ทางป้าบัวทองได้บอกไว้แล้วนะคะถามทางมาไม่ยากเลยค่ะรถเก๋งก็เข้ามาได้ค่ะอย่างทรทผอ.ติ๋วและทีมงานนำมาป้าบัวทองเจอแล้วค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะป้าบัวทองขอบคุณนะคะ
ใจดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใจดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นลูกสาวของป้าบัวทองที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้นะคะเหนื่อยไหมคะ
ก็พอประมาณค่ะท่านหัวหน้า
พอประมาณนะคะ ปลูกกันเองเก็บกันเองเป็นอุตสาหกรรมการเกษตรในครอบครัวนะคะนี่เลยเยอะแยะขนาดนี้แล้วเมื่อกี้นี้คุยกับป้าบัวทองแล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าเราพลาดช่วงปีใหม่นี้มาไม่ทันเราขายหมดแล้วหรือไม่ทันทั้งคราวเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ช่วงนั้นจะมีผลผลิตออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะซึ่งก็จะหวานกรอบอร่อยเช่นเดียวกันค่ะติดตามนะคะติดตามตัวหาป้าบัวทองว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นเป็นช่วงไหนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลำไยป้าบัวทองนะคะสวนลำไยเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็เป็นที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของจังหวัดลพบุรีสวนหนึ่งเราได้รับการแนะนำมาจากท่านสจบอยคนนี้แหละค่ะให้เรารู้จักสวนลำไยป้าบัวทองตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วและปีนี้เราก็ได้มีโอกาสมาอีกใช่ไหมคะท่านสจบอย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะทักทายหน่อยค่ะเล่าที่มาที่ไปสวนนี้
ครับ
อยากแนะนำอะไรคะ
ครับส่วนนี้ก็อยู่ตำบลห้วยโป่งนะครับหมู่ที่10นะครับ ป้า บัวทองเรานะครับ นะครับแล้วก็ป้าเก็บเองที่สวนสามารถมาเก็บได้นะครับ
ค่ะส่วนนี้ก็เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะป้าบัวทองบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเลยแล้วก็ชอบมากๆเพราะว่าป้าคุยเก่งๆเนาะ
ครับผม
ใจดีมากเลยนะคะ
ครับ
ปกติก็จะวางขายใช่ไหมคะป้าคะ
ค่ะ
วางขายที่ไหนคะ
ถ้าไม่มีคนมาซื้อก็ออกตลาดโคกสำโรง
ค่ะ นะคะแต่ถ้ามีคนมาซื้อในสวนก็จะดีเพราะว่า
อยู่ในสวนเลยค่ะอยาก
ก็จะได้ผลผลิตกลับไปสดๆเลยและป้าก็ขายไม่แพงค่ะสจบอย
ครับผมครับขายไม่แพงครับ
นะคะ ค่ะวันนี้เรา อาจจะรับไป20กิโลป้าบอกว่าลดราคาได้อีกก็ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะคะของดีๆแบบนี้ทางท้องถิ่นของเราท่านสจก็แนะนำเรามาหลายแห่งหลายที่แล้วที่นี่เป็นที่หนึ่งที่เราภาคภูมิใจค่ะลำไยไม่ต้องไปกินไกลในลพบุรีเราก็มีนะคะถ้าเกิดว่าพลาดตอนนี้เห็นป้าบอกว่าจะหมดประมาณปลายเดือนนี้แล้วคือช่วงปีใหม่แต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีผลผลิตออกมาอีกส่วนหนึ่งของสวนก็คอยติดตามนะคะติดตามได้ที่ททท.สำนักงานลพบุรีได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้สวนลำไยป้าบัวทองก็มีจ่ายคนละครึ่งด้วยนะคะ พัฒนาขึ้นมามาก ๆ เลยค่ะ
ททท.สำนักงานลพบุรี เราก็มาสำรวจและอุดหนุนลำไยในสวนป้าบัวทองที่อยู่ที่อำเภอตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ ในลพบุรีมีของดีมากมายค่ะนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร มีท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบนี้อยู่ด้วย ใครจะคิดบ้างว่าลำไยดีๆ ดกๆ เยอะๆ ดีๆ ราคาไม่แพงแบบนี้ มีที่จังหวัดลพบุรี ขอเรียนเชิญนะคะ ท่องเที่ยวเมืองรอง เราเน้นสินค้าชุมชน สินค้าทางการเกษตร ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม สวนลำไยแห่งนี้เป็นที่หนึ่งที่ควรจะส่งเสริม เพราะว่าเขาดูแลกันเอง ปลูกกันเองในครอบครัว และวางขายที่สวน แล้วก็รับนักท่องเที่ยว ชอบนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมสวน มาเก็บสดๆจากสวน ซื้อสดๆจากสวน แล้วก็การกระจายรายได้ก็อยู่ในแถวๆนี้แหละค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ การท่องเที่ยวที่ดี เราต้องเที่ยวชุมชน เที่ยวเชิงเกษตร อุดหนุนรากหญ้าของประเทศไทยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้นะคะที่ป้าบัวทอง แล้วก็ที่ทท.สำนักงานลพบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ มากันนะคะ